The weather is chilly.
ไปครับท่านแม่
Oh my god, thank you คุณเชกี อ้าว เอ้าบอดี้การ์ดวันนี้มีภารกิจอะไรหรอ
วันนี้แม่ย่าให้มาเลี้ยงควายครับแม่
แม่ย่าให้มาเลี้ยงควาย buffalo yeah Oh my god I love it I love helping เลี้ยงควายให้แม่ย่า buffalo let's go I love it buffalo and buffalo this is buffalo is buffalo
คุย
มาและบ่ย่าแม่มาและบ่คุณไปเลี้ยงควายได้ควายสี่สิบห้าสิบตัวฟ้าวไปเลี้ยงควายเด้อ
ระหว่างที่แม่เลี้ยงควายอยู่มีบาร์เทนเดอร์
โอ้
มาจากรัฐแคลิฟอร์เนียอำเภอกมลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์
Oh my god จังหวัดกาฬสินธุ์ Oh my god this is um I feel like um it's not like a dinner but it's kind of like uh โต๊ะจีน you know โต๊ะจีน but it's okay but it's a little bit like uh, I I I mean oh my god I ew
สวัสดีครับผมโทมัสระหว่างที่แม่เลี้ยงควายอยู่ผมนำเสนอค็อกเทลมินี่มินี่มินี่จะรับอะไรดีครับ
Monkey shoulder แล้วกันค่ะ
พร้อมเสิร์ฟครับ
เฮ้
ยาพิษหรือเปล่า ลองได้ไหม
จัดให้
ลองเทียนะ
ฮะปลอดภัย โอเค oh my god I let it มาก
น้าแม่จะรับกับแก้มเป็นอะไรดีครับ
อยู่หมายถึง appetizer เหรอ Oh my god ถ้างั้นจะสั่งเอ็นไก่ทอดจากรัฐแคลิฟอร์เนียหนึ่งที่
ทั้งเรามีแต่ส้มบักเสี้ยนครับ
อิ๊วอิ๊วดาวเราไม่ได้อ่ะอิ๊วกลิ่นยังกะคิดแต่แล้วกันจอนอ่ะนี่ my god มีเมนูอื่นอีกไหมอ่ะ
นำเสนอนะครับ signature นะครับนี่
โอ้
ปลาแดกบองนะครับ
อิ๊วอิ๊วดาวรับไม่ได้อ่ะเอ้าผักอะไรอ่ะ
คุณตู่ครับ
ผักคุณตู่ไม่ใช่ผักอีตู่เหรอ เออเออโอ้จะอ้วกไม่ไหวอ่ะอ๋อคิดถึงสเต็กไก่สเต็กไก่อบซอสไวน์แดง
ไม่มีครับ
อ๋อ my god มีอะไรหรอ
มีแต่ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ
โอ้ my god อืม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 มันกัดแสบอยู่ด้วยเหรอ กินกับข้าวเหนียวกับจำกับปลาแดกบอง อืมเริ่มสีมากแล้วได้ปะเนี่ย อ๋ออีสานมันเฮาอยู่ครับอืม สุดยอดสุดยอด
นี่ต่อไปจะเป็นเมนูซุปนะครับนี่คือกบแม่ลูกอ่อน จะเป็นกบแม่มันที่ผมไปจับมาอยู่ทั้งโคกทั้งดงนะครับ
โอ้ my god
มีน้ำซุปสดร้อนๆครับชุ่มคอ
อิว
แบบว่ากำลังแห้งนี่ซดเข้าไปเลยโอ้ว้าวพระเจ้าถามหาเลยครับซดเข้าไปแล้ว
อิว มันทานได้เหรอ
ทานได้
โอ้ my god ดาวขอทานหน่อยนะคะ
อะไรหกสกปรกสิบ
เมื่อกระแสบได้แล้วเนาะเอาอีกเลย อ่าขอผักคันจองหน่อย you know ผักคันจอง yeah อืม ฟินสุดๆเฮ้ย
ควาย ควาย
ควายยัง
ควายควายนี่นะครับคุณ
ควายหนีควายหนีบรรยากาศควายไม่ยาหนีควายไม่ยาหนีเร็วเร็วเร็วไปบังควายไปบังควาย
ไปเนี่ยเสียกูเลยบัดเฮ้อบานบอกคือตัวบัดที่นี่ นี่ คำยังไงเหมือนกันนะ ไปเลยตัวว้าวว้าว นี่ อืม
Yes, sorry. I can't feel.
พ่อตอนนี้เอฟเราไม่ดีเลยแบบ
ใช่
หาเงินไม่ได้แบบ I don't แบบ I feel so hot มากตอนนี้แบบ
ร้อนมากเลย
ไอ้พวกหน้าโง่อยู่ตรงนั้น ครูเทนานะผมเห็นอยู่เชฟนายทุนนะ
อืม
ขี้ยาตามบ้านนนนนกัวทางนู้นนะ
เออ หรอ
ยังหลอกได้เลย
ใช่
ภาษาเราเราระดับไหนระดับ international
ใช่ แค่นี้
ระดับโลกอะระดับ world class เราอะแบบเบเบ้น้ำบ้านหลอกได้เราเราสนิงพ่อไป
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเห็นนะ พ่อพ่อเห็นอันเสื้อแดงๆอ่ะ
เห็นอะไรพ่อ เสียงแดง
ทรงรวยๆเลี้ยงควายอ่ะ
อืมแบบ
เป็นแต่ตัวง่ายอยู่นะ
ตัวง่ายตัวง่ายพ่อแต่เบาทุนตัวได้เราไปไปพ่อไป
เออเราไปจัดเลย
เฮ้ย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 
หยุดก่อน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 
เฮ้ย stop ให้ยังวะเฮ้ยพวกนี้มันคุ้นๆว่ะคล้ายๆแม่ชีกับบาปหลวงที่พ่ออยู่ตลาดสดน้องแปลงซิตี้
เนี่ยจัดเลย
อะไรอ๋อสิมาตากแดดตากดำยังสาวไม่ so hot แบบอากาศประเทศไทยยังมาเลี้ยง buffalo แบบนี้บ่ได้ นี่นั่งเล่นเว็บกับแม่อยู่บ้านนี่เล่นร้อยเดล้านเว็บเกซีซีสบาย กด scatter เขารัวๆแบบอือแตกอย่างเดียวแตกมันแตกไง
ช้ำๆเลยลูกเด้อ
แจกจริงถอนก็มีขันตำด้วยลูกเสื้อแม่
ฝากพี่ขันตำพร้อม
ฝากก็มีขันตำพร้อมถอนได้เบิดพี่กายชี้ทุ่มหาทุ่มก็ถอนได้รับทุกธนาคารแม่ มันรอพ่อ
แม่นแม่บ่ต้องมาเลี้ยงควายตากแดดจังซี่ดอกนั่งปั่นอยู่ในห้องแอร์เย็นๆเออ
เล่นคุณทำเล่นแบบ อ่ามีน้องกระต่ายกระแตกดีเขา scatter เขารัวๆแบบคุณทำแบบอืม
ช้ำๆเลยแม่
ช้ำๆเลย
นั่นล่ะ
เขากดแบบแจกรัวๆแจกรัวๆเล่นร้อยได้ล้านได้ซื้อบ้านซื้อรถได้คุ้ยตัวละบาทตัวละสี่หมื่นเฮ้ยบ่คุ้มแดดกระห้อนเล่นอยู่ในห้องแอร์แม่งท้องเขาเป็นเศษหมดละเบิ่งกันล่ะ
เออเบิ่งเบิ่งอยู่ เบิ่งหน่อยมึงท้องพ่อเออพุ่นน่ะมึงน่ะ
เฮ้ย ท้องปลอมแท้เออท้องแท้นี่แหละ
ท้องแท้แม่ท้องแท้
แมนแมนแมนมามามาเหรียญหาตากแดดตากดำใครแม่มันกินบดซ้ำคุ้ยแม่งฮ้อนเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังโอ้ยตากแดดโอ้ยโอ้ยแมนแมนแมน
มึงแหวนมึงแหวน มามามาเด้อ
ปาจิโต Oh my god Oh my god you is so girl Oh my god Oh very rich โอ้รวยแบบ very easy Oh my god ดาวอยากได้อะดาวไม่อยากตากแดดแล้วก็ตากนาย sunblast มันแบบ burn out ผิวของดาวอะดาวมาเลี้ยงควายแบบเนี้ยเอามาเลี้ยง buffalo แบบเนี้ยมันมันใช่แบบว่า way ของดาว you know Oh my god ถ้ามันแบบเป็นไงอะลงจะบาทก่อนสี่บาทหรือว่าสามบาทก่อน
ได้เบิร์ดค่ะลงเบิร์ดได้ไม่พออธิบายหน่อย
อันฝากถอนมีขันต่ำค่ะ
ฝากถอนบ่มีขั้นต่ำ Oh my god Oh my god ถ้างั้น
แมน
เราสามารถจำคุ้ยจำหยังก็ได้ค่ะ
จำคุ้ยก็ได้
เอาควายถ้างั้นมี buffalo ประมาณ หนึ่งร้อยโต you know
อืม
มีประมาณร้อยโตของแม่ยาจะว่ากับว่าถึงว่ากับแม่ยากับแบบลูกสะใภ้กับแบบสนิทกันในสิแม่ยากับถือข้อกับลูกสะใภ้อยู่
อืม
แต่ว่าแบบแม่ยาก็แบบ love กับนายแม่อยู่นะโอเค แบบว่าถ้างั้นก็แบบว่าขอขายควายแล้วกันควายอ่ะ
โอเค โอเค
ขอขายควาย
ใครอยากได้หลายก็ขายหมดเลย
อืม
ไปมันเลย
โอ้
ขายหมดได้เป็นพันล้านร้อยล้านไปเลย
Oh my god
เขาปั่นแตกเขาได้เลยเขาเสียโอดเขามาที่ปิ้งเลยเขาสิอืม
Oh my god ปันแตกขึ้นทำแตกแล้ววะเนี่ย
แม่
คล้ายๆกัน
นั่นคล้ายๆกันเลย
Oh my god ดาว love it
มีความสุขมีความสุข
ดาว love it ถ้างั้นโอเค
เอาเลยบ่ค่ะ
มีควยอยู่ร้อยโตอุ้ยมันสิแมนอยู่บริการ
เอาเลยบ่ค่ะ แม่นไหมครับ ผมให้ตัวละสองพันไป
เอาตัวละสองพัน
เอาคุณมองเนี่ยว่า
ตัวละสองพัน
Oh my god
เอา
เอาวะเอาวะ
คุณอะไรตัวสองพันสองพันเนาะเดี๋ยวสามหมื่น
ขาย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 มาเลยขายมาเลย
สามหมื่นอ๋อ โอเค นี่อันสมัครเว็บแล้วก็เงินสามหมื่นจุดนี้เว็บแล้วก็ไปปั้นเลยสบายใจ
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด โอเค เราไปปั่นกันไปไปพาคอยไปปั่นเนี่ยคอยฮ้อนแดดโอ้
ไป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 
my god
ไปหาเขาห้องเฮียนห้องแอร์อยู่มันยังไม่ยังไม่ได้เงินหรอก
โอ้ยโอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน
ลูกสะใภ้โตดีให้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้ควายหายไปใส่เบิดแล้วบัดที่นี่ควายไปใส่ควายไปใส่ควายอยู่ใส่แล้ว
เอาแม่ยาเอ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 าไปลงทุนมันแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งท่องท่องหยองเต็มเลยแม่ยานี่แม่ยาเบิ้งนี่แม่แม่ยาเบิ้งนี่ท่องแท้ได้อนี่แม่ยาท่องแท้เบิ้งนี่นี่ลงทุนมาหันได้ท่องแล้วแม่ยาเบิ้งใบเบิ้งนี่แม่ยา
โอ้ยท้องปลอมท้องปลอมท้องปลอม
เอา
ท้องปลอมไปใส่ก็ไปเด้อลูกสะใภ้ตัวดี
บริการ ว้ายว้ายเอาไปนะเอา
รับบริการไปเลยลูกสมุนโตดีไปเลยไปเลย
ว้าย ว้าย ว้ายว้ายว้ายท่องปลอมบริการ